น้องมื้อนี้สิพามาเบิงคุณยายตำหูกจ้านี่ เห็นบ่นี่ อ่า ทางเคียเป็นสีดำจ้า เอิ้นตำหูกสินโทเลพะนะอหย่างเงี้ยที่มันเป็นได้นะ คันเว้าบ่ถือขออภัยเด้อพี่น้อง นี่ สีดำจ้าพื้นสีดำสิเห็นเป็นดำขาวติหึ หรือว่าได้ทุกสี
ได้ทุกสี
ได้ทุกสีพะนะพี่น้องเพิ่นว่าได้ทุกสีพะนะจ้า แต่ว่าสินแบบนี้มันก็ใส่ได้หลายงานอยู่เด้จ้าสิว่าไปก็เอาไปใส่ตัดกับเสียเป็นสีก็ได้หรือจังใดก็ได้ หรือว่าเอาไปใส่ในงานขาวดำนะพี่น้อง นี่จ้านี่ อันนั้นเอิ้นว่ากระสวยพี่น้อง กะสีสอดกลับไปกลับมาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วพี่น้อง ตีนก็เหยียบจ้า ได้จังหวะแล้วก็ฟัดฟื้มพี่น้อง ตำหูก หูกสินจ้านี่ นี่ล่ะพี่น้องนี่ เคี้ยอันนี้ตรงนี่ยาวได้พี่น้อง พูนยาวไปพุ่นสิบตรง ขันตำแล้วสุดนั่นน่ะในถุงอีกเด่นพี่น้อง สิได้สิบผืน แม่นบ่สิบผืนเนี่ยเนาะ นี่สิได้สิบผืนยามเขาไปซื้อซื้อเคี้ยสินนี่มันสิมีให้เลือก สิบผืนกับหกผืนพี่น้อง อันนี้จัดมาชุดใหญ่เลยจ้ะ ยาวๆเลยพี่น้อง ตำใส่แล้วปีใหม่พอดีได้ขาย <laughs> ได้จักตรงแล้วนี่
ได้พอสองอยู่
ถ้าได้พอสองตรงเอาได้ตรงกว่าๆจ้า อันที่เขาซื้อลายอันแนวตำมานั่นพี่น้อง อันหนึ่งนี่มันสิเฮ็ดได้สองผืนเด้เนาะ อันลายหนึ่งน่ะนะที่เขาซื้อมาน่ะจ้ะเขาเอิ้นหยังหัวเคี้ยหูกติ
หัวมี
เออหัวมีหัวมีพี่น้องขออภัยหัวมีน่ะจ้ะหัวมีหนึ่งนี่ มันสิตำได้สินสองผืนสองตรง นี่ละจ้า สีดำก็สวยงามอยู่เด้พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าลายอย่างนี้จำได้บ่นี่
ลายต้นสน
อันนี้ลายต้นสนจ้า ไปซื้อมือเขาไปน้ำกันนั่นติมือคนละมือ
ซื้อมาก่อนแล้ว
ติ ลายต้นสนพะนะพี่น้อง เดี๋ยวรอบหลังก็สิเอาลายนี่ให้ยายอยู่นี่ ยายก็สิตำ มื้อนั้นข่อยเลือกมาเป็นเคี้ยหูกสีฟ้าน้ำทะเลพุ่นจ้าพี่น้อง เดี๋ยวคันเราลงมือตำมือใดเดี๋ยวข่อยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่ละจ้าวิถีชีวิต บ้านเฮาพี่น้อง ยามเพิ่นอันแล้วจากเวียกจากงานนากะ นี่ละจ้าอาชีพเสริม ตำพอได้ใส่ตำพอได้ขายพี่น้อง อาชีพเสริมค่ะ